พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นภูธเรศธำรงศักดิ์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นภูธเรศธำรงศักดิ์ หรือกรมภู หรือกรมภูธเรศ มีพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าทวีถวัลยราภ เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 24 ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาตลับ ประสูติเมื่อวันเสาร์เดือน 4 ขึ้น 10 ค่ำ ปีเถาะ จุลศักราช 1217 ตรงกับวันที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2398 พระองค์ทรงรับราชการในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อ พ.ศ. 2419 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทรงกรม สถาปนาขึ้นเป็นกรมหมื่นภูธเรศธำรงศักดิ์ ต่อมาโปรดเกล้าให้เป็นอธิบดีกรมพระนคร ต่อมาในปี พ.ศ. 2429 เนื่องจากสถานการณ์ที่มีโจรผู้ร้ายชุกชุม ราษฎรพากันตกใจหวั่นไหวไปทั่วทั้งพระนคร กรมหมื่นภูธเรศธำรงศักดิ์ ผู้บังคับการกรมพระนครในขณะนั้น ทรงไม่สามารถจัดการปราบปรามโจรผู้ร้ายได้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมหมื่นภูธเรศธำรงศักดิ์ ออกจากตำแหน่งผู้บังคับการกรมพระนครบาล และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นนเรศวรฤทธิ์ และพระเจ้าน้องยาเธอ พระองค์เจ้าสวัสดิโสภณ พระยาเทพประชุน และพระยาธรรมสารนิติวิชิตภักดี ทั้งสี่เป็นผู้มีอำนาจปรึกษาพร้อมกันบังคับการสิทธิขาดในตำแหน่งที่เสนาบดีกรมพระนครบาล พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นภูธเรศธำรงศักดิ์ ประทับอยู่ที่วังสะพานช้างโรงสีเหนือ เรียกกันว่าวังเหนือ ซึ่งเดิมเป็นวังที่ประทับของกรมหมื่นสนิทนเรนทร์ และกรมหลวงสรรพสินปรีชา โดยเป็นวังกลุ่มของพระราชโอรสในรัชกาลที่ 4 ซึ่งมีอยู่ 3 วัง คือบริเวณที่ปัจจุบันเรียกกันว่าแพร่งนารา แพร่งสรรพศาสตร์ และแพร่งภูธร ทั้งสามแพร่งได้ชื่อมาจากเสด็จในกรมสามพระองค์ เจ้าของวังคือ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ กรมหลวงสรรพศาสตร์ศุภกิจ และกรมหมื่นภูธเรศธำรงศักดิ์ เมื่อกรมหมื่นภูธเรศธำรงศักดิ์สิ้นพระชนม์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้แบ่งพื้นที่ทำเป็นตึกแถว พระราชทานชื่อถนนนั้นว่าแพร่งภูธร ตามพระนามพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นภูธเรศธำรงศักดิ์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นภูธเรศธำรงศักดิ์ สิ้นพระชนม์เมื่อวันพุธเดือนอ้าย ขึ้น 25 ค่ำ ปีระกา จุลศักราช 1259 ตรงกับวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2440 พระชันษาได้ 42 ปี ทรงเป็นต้นราชสกุลทวีวงศ์ ในย่านถนนเจริญกรุงจะมีตลาดเก่าแก่หนึ่ง ชื่อว่าตลาดกรมภูธเรศ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า ตลาดกรมภู พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นภูธเรศธำรงศักดิ์ ทรงเป็นต้นราชสกุลทวีวงศ์ มีหม่อม 8 ท่าน ได้แก่ หม่อมทองคำ หม่อมสุน หม่อมแส หม่อมเล็ก หม่อมผึ้ง หม่อมอันเสง หม่อมรุม และหม่อมองุ่น โดยมีพระโอรสธิดารวมทั้งหมด 14 พระองค์ เป็นชาย 6 พระองค์ และหญิง 8 พระองค์